อ้าวกูถ่ายแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เลยเป็นการทำกิจกรรมของระหว่างพี่เทคแล้วก็น้องเทคนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมแรกที่เราทำร่วมกันนะคะ ตอนนี้ก็รอน้องอยู่ว่าน้องจะทำอะไรบ้าง เอาได้ถ้าน้องไม่ทำทำไงต่อ <laughs> น้องเรน อ้าวพร้อมยัง <laughs> ทำพร้อมกันเลยก็ได้นะคะพี่ฝนไม่น้อง อย่า
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ดังๆไม่ดังเลยเสียงตบมือไม่ดัง
ขอเสียงตบมือหน่อย
<laughs> ทำไมดีพี่เขาไม่ตบมือเลย ไม่ดังเลยพี่เทคไม่พอใจเลย
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย พี่รู้ตบมือหน่อย กลับบ้านไหมครับ ไหมครับ
ไม่ดังเลย เอาแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อยดังๆ